สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีตุลในเดือน มีนาคมพ.ศ. 2568 เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ เหลืองอลามมาเลย ผมจะบอกว่าไพ่ใบนี้คือไพ่หนึ่งเหรียญไพ่ที่บ่งบอกถึงการเริ่มต้นความ ร่ำรวย การได้ลาภการได้โชคที่ดีนะครับผมก็คือหนึ่งเหรียญก็คือเห็นไหมมือมันยื่นออกมาจากก้อนเมฆแล้วก็ถือเงินมาเหรียญอันเบิ่มเลยข้างล่างเป็นที่ดินที่อุดมสมบูรณ์หรือที่นา นั่นเองนะก็เลยบอกว่าไพ่ใบนี้ถ้าเราทำนายถึงพื้นดวงราศีตุลก่อนแล้วเราจะทำนายถึงดวงว่าตอนนี้มันเป็นยังไง ไพ่สามถ้วยไม่ใช่ไพ่สี่ ใบที่จับได้เนี่ย ก็คือไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้นี่นี่ ดีหมดอดีตปัจจุบันอนาคตค่อนข้างดี ดีมากๆเลยและเรามาเริ่มทำนายกันเลยไพ่ใบนี้คือราศีตุลเนี่ย ถ้าเราทำนายถึง ดวงตอนนี้ก่อนคร่าวๆนะเอาคร่าวๆก่อนนะ ไพ่ใบนี้ที่ดินมันดีมาก ถ้าเป็นที่ดินก็หมายถึงที่ดินที่ปลูกอะไรก็ได้ ที่ดินที่เตรียมไถคลาดแล้วก็เตรียมสร้างเห็นไหมมันสร้างมาแล้วบางส่วนให้มันเป็นประตูมันก็คือสร้างประตูสร้างอะไรแล้วถ้าเป็นบ้านเนี่ยก็เตรียมตัวแบบมันเป็นรั้วเป็นอะไรแล้วแหละ จึงบอกว่าถ้าอยากได้ขายที่อ่ะสมมติว่าถ้าอยากขายที่อยากขายทางเห็นไหมมันเตรียมละที่เตรียมพัฒนาละแล้วก็เตรียมขายได้เลยขายที่ขายทางขายได้ครับ อยากจะขายอะไรก็ขายได้หรือบางทีเตรียมรับเงินอยากได้เงินก้อนแล้วก็ได้เงินก้อนเห็นไหมว่ามือยื่นมาแล้วถือเงินก้อนยื่นมาเลยจะได้เงินก้อนก็ได้อยากได้มรดกก็ได้ เตรียมรับเงินเตรียมรับโชคเตรียมรับลาภเตรียมรับสิ่งดีๆ สมหวัง พูดคร่าวๆก่อนนะแต่เรามาดูพื้นดวงราศี ตุล ไพ่ใบนี้จริงๆมันคือไพ่อะไรราศีตุลเนี่ยไพ่ใบนี้มันคือลาภ ความหมายมันคือลาภการได้เงินการได้โชค จึงบอกว่าราศีตุลถ้าเราเปรียบเทียบว่าราศีอะไรมีโชคก็คือราศีตุลนี่คือพื้นดวง จริงๆราศีอีกราศีหนึ่งที่มักจะมีโชคแต่โชคจะมาก้อนใหญ่เลยไม่ว่าจะเป็นโชคทางหวยหุ้น หรือโชคทางที่แบบว่าเล่นพันไอ้พวกนั้นนะ อีกราศีหนึ่งคือราศี กุม พอเวลาที่ในชีวิตจะมีสัก5 ถึง 6หรือถึง7ครั้ง หรือจะมากกว่านั้นก็ได้สำหรับบางคนที่บุญมากๆที่ว่าราศีกุมเนี่ยจะได้โชคพวกนั้นเข้ามาแบบครั้งหนึ่ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5ครั้งแล้วแต่ มันจะได้โชคใหญ่ที่แบบ เขาเรียกว่าโอกาสรอบของชีวิตจะได้โชคประมาณนั้น ราศีตุลก็ด้วยแต่ราศีตุลนี่จะใหญ่กว่านะใช้คำนี้จึงบอกว่าเศรษฐีในโลกส่วนมากมักจะเป็นราศีตุลมีตุลกับกุมแต่ไอ้กุมนี่น้อยกว่าไอ้ตุลนี่คือตัวพ่อเลยที่ว่าเป็นราศี ตุลเนี่ยที่ว่าเป็นเศรษฐีเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีเนี่ยอย่างเฟเดริกนี่ก็คงพอรู้ว่าใคร ที่เป็นแฟนอันนี้ผมไม่พูดนะ เฟเดริกเนี่ยก็ที่เป็นมหาเศรษฐีระดับอะไรเนี่ย คุณเฟเดริกเนี่ย ก็ราศีตุล ราศีตุลเนี่ยจึงบอกว่าส่วนใหญ่แล้วมักจะมีบุญหล่นทับโชคหล่นทับถ้าแต่งงานไปก็มักจะได้คนที่มีคุณภาพหรือบางทีก็ได้คนที่ แบบ มันอยู่ในผมไม่พูดนะแต่ว่าจริงๆเลนส์ของราศีตุลอยู่ในสังคมที่ร่ำรวยคนที่มีชาติตระกูลหรือบางที ความชอบความนิยมชมชอบในรสนิยมของราศีตุลเนี่ยก็มักจะอยู่ใน เลนส์ที่ดีเช่นสมมุติว่าคุณจะชอบอะไรสักอย่างหนึ่งเขาไม่ชอบอะไรอีจุกอีจ้อยกระจอกกระจอกหรอกนะราศีตุลนะอย่างเช่นว่าเขาจะเล่นรถเขาก็จะถ้าสมมติมีปัญญาเล่นนะสำหรับบางคนเขาจะเล่นรถแพงๆเลยแลมโบอะไรอย่างนี้ไปเลยนะหรือบางทีถ้ามีนะอันนี้ไม่ได้ทุกคนนะแต่ว่าบางทีถ้าสมมติราศีตุลชอบอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาจะชอบอะไรที่มีคุณค่ามี value ในตัวหรือบางทีก็มีศักยภาพในตัวไม่เล่นอีจุกอีจ้อยแน่นอนนะครับผม ชอบอะไรเขาจะชอบอะไรที่มีคลาสชอบอย่างเช่น ผมเปรียบเทียบเขาเป็นลูกคุณหนูอะ ถ้าเราเปรียบ image ราศีตุลจะเป็นลูกคุณหนูลูกคุณนาย สมมุติว่าถ้าเขาจะกินน้ำเครื่องดื่มใช่ไหมบางคนแบบเอาน้ำคนละลิตรคนละลิตรมาดื่ม อ๋อหรือบางทีกดน้ำจากสาธารณะแค่นั้นน่ะก็คือระดับแบบไหนคุณก็คงพอรู้แต่ถ้าเป็นราศีตุลเขาจะไม่กิน แต่ว่าเขาอาจจะแบบว่าเอาอะไรนะถ้วยชาที่แบบว่าเป็น เซตชาแล้วก็ค่อยๆเทลินออกมา แล้วก็อันนี้ผมเปรียบเทียบ image นะแล้วก็ค่อยๆจิบ ชามีรสนิยมแบบอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นลูกคุณหนูลูกคุณนาย และส่วนมากมักจะเป็นแบบนี้สำหรับราศีตุล และอย่างหนึ่งคือดวงทำไมถึงบอกว่าส่วนมากเป็นเศรษฐีเพราะว่าดวงเขาส่วนใหญ่มักจะรวยจากมรดกชอบใช้ของแพง ส่วนมากมักจะเป็นแบบนี้ผู้หญิงมีรสนิยมสูง เลือกผู้ชายก็จะมีคลาส ถ้าไม่ได้เลือกผู้ชายมีคลาสยังไงมันก็มาเองอะถ้าผู้ชายก็มักจะได้ผู้หญิงอุปถัมภ์ นารีอุปถัมภ์อะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าผู้หญิงอุปถัมภ์ดีกว่ามักจะได้ผู้หญิงคอยช่วยเหลือเอ็นดูหรือผู้หญิงคอยเป็นผู้หญิงถ้าสมมติรวยอยู่แล้วนะผู้ชายก็จะได้ผู้หญิงคอยช่วยแบบว่า take care ดูแลเป็นกุลสตรีเป็นคนที่ดีทีเดียวถึงบอกว่าคนที่อยู่ในสองราศีถ้าเราเปรียบเทียบมีบุญที่สุดนะคือราศีตุล คือหมายถึงว่าออกมาจากอูแว ใน12ราศีจนถึงแก่กรรม มีบุญที่สุดก็คือราศีตุล เพราะส่วนใหญ่ถ้าที่ผมเปิดไพ่ทำนายทุกราศีถ้ามันอยู่ในรอบแย่จริงๆนะคือส่วนใหญ่ดีที่สุดก็คือราศีตุล ถามว่าดวงไหนมีเสน่ห์เราเปรียบเทียบเลยดวงคนที่มีเสน่ห์ก็คือราศีตุลอีกเหมือนกันที่อยู่ในตำแหน่งแชมป์ของตรงนี้ราศีตุล สมมุติว่าถ้าคุณเกิดเป็นวินน่ะ คืออะไรเกิดเป็นวินมอเตอร์ไซค์เกิดเป็นอะไรยังไง นี่คือข้อแปลกนะมันก็จะสร้างฐานะให้อย่างร่ำรวยในที่สุดถ้าสมมติว่าเขาอาจจะไม่ได้ชอบของแบรนด์เนมไม่ได้ชอบของอะไรบางอย่างที่มีคุณค่าก็ส่วนมากก็จะชอบทีหลังหรือบางทีจุดๆตอนแรกไม่ได้ร่ำรวยอะไรไม่ได้มีรสนิยมอะไรเลยพอถึงเวลา แต่ก็จะชอบในที่สุดแต่ผมจะบอกอย่างว่าราศีตุลเนี่ย ถ้ามันได้ชอบของแบรนด์เนมพวกนั้นบางทีชอบในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่นชอบสะสมกำไลนาค ชอบสะสมอะไรประมาณพวกนี้หรือบางทีก็ชอบสะสมอะไรที่มันเป็นงานศิลปะ พญานาค อะไรยังไงนี้หรือบางทีก็สะสมเทพองค์ประจำตัวของตัวเองเช่นข้างหลังอาจจะมีพระพิฆเนศเต็มไปหมดเลยหรือบางทีก็มีองค์อะไรบางอย่างแบบนี้ซึ่งทำด้วยวัสดุมีค่า มีและบางที สมมุตินะคุณอาจจะชอบอะไรบางอย่างก็ได้แต่พอบางคนอาจจะชอบอะไรบางอย่างรสนิยมมันไม่เหมือนกันแต่บางคนขายไม่ได้ราคาเลยของพวกนั้นเพราะว่ามันฉับฉวยแต่ราศีตุลไม่ฉับฉวยแน่ ผมพูดประมาณนี้ แล้วมาดูต่อ ราศีตุลเป็นอะไร ราศีตุลผมจะบอกว่า ทำการค้าขายเก่ง ผมจะบอกไม่ใช่แค่คุณเป็นลูกคุณหนูแต่อาจจะไม่ใช่ลูกคุณหนูทุกคนนะแล้วแต่ดวงของแต่ละคนแต่ยังไงชีวิตคุณจะได้ดีแน่ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับผมว่าเอาว่า 90% เลยก็แล้วกันแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมว่า เนี่ย ไพ่ที่ถือเงินออกมาจากก้อนเมฆหมายถึงไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงก็ตาม ดวงคุณมันเกิดเงินน่ะ คือยื่นมือออกมาจากก้อนเมฆ มันหมายถึงว่า คุณเป็นคนซอกแซกเก่ง ทำการค้าเก่งและชอบดีลชอบพูดชอบคุยชอบทำการค้าเป็นคนที่ใส่น่ารัก ถ้าผู้หญิงราศีตุลคุณยิ้มหวานเลยถ้าคุณได้เขาเป็นแฟนเป็นเมียนะ คุณยิ้มหวานเลยผู้ชายยิ้มหวานได้เลย เขาจัดการเรื่องซอกแซกเรื่องอะไรต่างๆยากๆให้คุณได้แน่ แม้ว่าเขาอาจจะดูเหมือนแบบ บอบบางไม่มีพิษภัยอะไร แต่เขาจัดการได้เกือบทุกเรื่องแม้ว่าตอนสาวๆเขาจะดูเหมือนว่าเอ้ยนี่จะทำอะไรได้ก็แค่ผู้หญิงแบบ แต่เขาจัดการได้แน่นะครับผมและดีไม่ดีเขาจะเหนือคุณด้วยสำหรับราศีตุลที่เป็นผู้หญิงเขาจะเหนือกว่าผู้ชายที่แต่งงานอาจจะว่าแต่งงานผู้ชายราศีอื่นแล้วผู้หญิงราศีตุลบางทีคุมกิจการทุกอย่างเลยทั้งที่ผู้ชายรวยกว่านะ เนี่ยแหละก็ประมาณนี้ และถามว่ามีอะไรอีก นอกจากเสน่ห์ นอกจากความเก่งกาจ ความเก๋า ความซอกแซกเก่ง ความน่ารัก ก็รวยไง <laughs> ความรสนิยมอะไรพวกนี้ก็ดี แต่เรามาดูดวงจร เรามา เมื่อกี้ผมติดดวงจรไปนะครับผม ดวงจรก็คือดวงตอนนี้ เพราะผมติดตรงนี้ แต่ผมพูดไปแล้วคร่าวๆ แต่เรามาพูดต่อ จริงๆไพ่ใบนี้มันคือการได้รับมรดก การได้ช่วงนี้นะ การได้รับมรดก การได้เงิน การได้ที่ การขายที่ขายทางได้ ซึ่งถามว่าดวงพวกนี้มันมีมาตลอดของราศีตุลนั่นแหละ มีมาตลอดไม่ใช่ว่าจะมีตลอดชีวิตนะ คือมันมีมา คือมันมีโอกาสที่จะมีโชคแปลกๆ โชคอะไรได้ตลอด อยู่ที่ว่าจะสร้างบุญหรือเปล่า เท่านั้นเอง แต่ว่าไพ่ใบนี้คือช่วงนี้เตรียมรับเงินก้อนใหญ่ เตรียมได้ลาภหรือเตรียมซื้ออสังหา หรือเตรียมซื้อสินทรัพย์ก้อนใหญ่ได้ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าถ้าคุณอยากจะได้อะไรคุณจะได้สมหวังในเรื่องของเงินเงินทองทอง ถ้าความรักเป็นไง ความรักจะบอกว่า ใบนี้ไม่ส่งเสริมนะ แต่ใบนี้ส่งเสริมตรง มันจะ คุณมีเงินอะ หรือบางทีคุณมีเงิน power ในเรื่องของเงิน พูดง่ายๆคือความรักต้องมีข้อแม้ในเรื่องการเงิน หรือบางทีคุณอาจจะได้แฟนรวย มันเป็นแบบนี้ได้นะ แต่ว่ามันจะมีเรื่องข้อแม้เรื่องเงิน ข้อแม้ มันจะมีข้อแม้อะไรบางอย่างในเรื่องของเงินเงินทองทอง ถึงต่อให้คุณจะเป็นฝ่ายที่ว่าเป็นฝ่ายรับจากเขาก็ตามนะครับผม แต่เรามาดู King of Cup อดีตเป็นยังไง อดีตผมจะบอกว่า ถ้าได้ไพ่ใบเนี้ย คือที่ผ่านมาเนี่ย อารมณ์ของคุณไม่มั่นคง แต่ถ้าใครมีสามี ใครมีคนที่ปกครองคุณอยู่ หรือคุณอาจจะเป็นคนปกครองตัวคุณเองก็ได้นะ ก็คือปกครองทุกคนน่ะ อย่างเช่นคุณเป็นหัวหน้า ไม่มั่นคงครับ มันจะบอกว่ามันมีอะไรมากระทบกระทั่ง ทำให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว้าวุ่นใจไม่มั่นคง แต่คนคนเนี้ย จริงๆเป็นคนมั่นคงนะ เป็นคนที่แบบว่าคุมทุกอย่าง เป็นคนที่กุมอะไรต่างๆได้ด้วยตัวเอง แต่ว่าสภาวะเห็นไหมว่ามันมีน้ำที่เชี่ยวกรากและ บัลลังก์มันอยู่กลางน้ำเลย ก็แสดงว่ามันไม่มั่นคงไง ก็คือสภาวะมันไม่ได้อยู่ในสภาวะที่มั่นคง ซึ่งคุณดูเศรษฐกิจได้เลย ว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันเป็นยังไง มันไม่มั่นคง มันเจออะไรมันกระทบกระเทียกระแทก แสดงว่าทั้งการเงินทั้งการงานทั้งทุกอย่างรวมถึงเรื่องความรักด้วย มันก็กระท่อนกระแท่นไปหมดที่ผ่านมานะครับผม ที่ผ่านมาอาจจะ 3-4 เดือน หรือว่า 2 เดือน หรือว่าประมาณ 5 เดือน กี่เดือนคืออดีตนะครับผม แต่ผู้ชายคนนี้อยู่ได้ไหม ก็อยู่ได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายไพ่ใบนี้ก็ตอบได้หมดนะ รวมถึงคู่ครองของคุณด้วย ถ้าคุณอาศัยคู่ครองนะ แต่จริงๆจะบอกว่าช่วงนี้ยิ้มหวานเหมือนกัน ช่วงกุมภามีนาเนี่ย ไพ่ใบนี้ปิ้วไปแล้ว เพราะช่วงมีนาเนี่ย จะบอกว่าถ้าผู้ชายคนไหน เจอผู้หญิงแบบนี้สมมุติว่าคุณเป็นผู้ชายนะ เจอผู้หญิงอาจจะมีผู้หญิงหรือว่านายจ้าง หรือว่าผู้หญิงที่มี power แบบนี้เข้ามาในชีวิต ของราศีตุลหรือคุณอาจจะเป็นผู้หญิงที่กุมชะตาแบบนี้เองก็ได้ หรือถ้าเกิด ใครที่เป็นอยากแต่งงานก็ไปหาอันได้หมดนะ ผู้หญิงที่เป็นแบบนี้ สมมติว่าคุณเป็นกระต่ายน้อยเนี่ย มันมีกระต่ายน้อยอยู่ตัวหนึ่งก็จะเจอแม่ผัวที่ใจดี มีฐานะใช้เงินแบบเลี้ยงดูคุณปูเสือคุณเต็มที่ ก็คือพลิกฐานะไปเลย เพราะไพ่ใบที่อยู่บนพลิกฐานะเนี่ยมันคือไพ่หนึ่งเหรียญ ก็แปลว่าช่วงเดือนกุมภามีนาเนี่ย อาจจะเจอผู้หญิงแบบนี้ มีอิทธิพลแบบนี้ ไพ่บันเป็นไพ่บุคคลคือควีน คือผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว อาจจะมีอิทธิพลในชีวิตของคุณ แต่งงานแล้วไม่ใช่หมายถึงคุณจะเจอคนมีเมียแล้ว หรือบางคนอาจจะเจอก็ได้นะแต่งงานแล้วไม่ใช่หมายถึงคนที่เป็นแม่ม่ายหรืออะไรอย่างนี้นะ แต่มันก็มีอิทธิพลได้เหมือนกันนะ ถ้าเป็นผู้หญิง มันหมายถึงว่าอาจจะเข้าไปเจอแม่ผัวแบบนี้ก็ได้ หรืออาจจะเจอคู่ค้าแบบนี้ แต่ว่าผู้หญิงคนนี้จะมีอิทธิพลกับคุณ แต่ถามว่ามันถือเงินไง ผู้หญิงควีนเนี่ยถือเงิน แสดงว่าเขามีอิทธิพลในเรื่องการเงิน ก็ลองดูให้ดีๆว่า คุณจะเจอกับนายจ้าง หรือคุณจะเจอกับแม่ผัว หรือคุณจะเจอถ้าเป็นผู้ชายนะ ก็จะเจอกับ ภรรยาแบบนี้หรือเปล่า หรือผู้หญิงที่เป็นลักษณะแบบนี้เข้ามาในชีวิตหรือเปล่าสำหรับราศีตุลในช่วงเดือนกุมภามีนา หรืออาจจะโดยประมาณช่วงประมาณเนี้ย กุมภามีนามกราผมให้เต็มที่เลยก็คือเมษา ประมาณนี้มันจะมีเรื่องพวกนี้เข้ามานะครับ ที่เปลี่ยนชีวิต หรือบางทีโอ้คุณอาจจะกำเงินเป็นกอบเป็นกำเลยก็ได้ในช่วง เดือนที่ผมบอกเนี่ยก็คือโชคดีอ่ะ หรือผู้หญิงคนนี้อาจจะไม่ได้มีอิทธิพลอะไรกับคุณนะ แต่ว่าเขาเอาเงินมาให้เป็นแค่ชั่วคราวเฉยๆ เช่นเจอปุ๊บแล้วก็ดีลงานแล้วก็เอาเงินมาให้คุณนะครับผม แต่จริงๆจะบอกว่าในอนาคตเนี่ย จะพบกับเพื่อนร่วมงาน หรือผู้หญิงคนนี้อาจจะคุยกับคุณต่อ อาจจะเป็นแค่เพื่อนร่วมงาน หรืออาจจะแค่คุยกันเฉยๆ หรือว่าอาจจะแต่งเลยก็ได้ หรือว่าอาจจะสานสัมพันธ์ต่อได้หลายเรื่อง แต่มันจะเกิดเงินเกิดงานแน่นอนในอนาคตสำหรับผู้หญิงคนนี้นะครับผม ผู้หญิงคนนี้อาจจะ สมมติตัวคุณเป็นผู้หญิงจะเจออะไร ก็เจอผู้หญิงคนนี้ได้เหมือนกันนะ เนี่ยถึงบอกว่าบางคนก็จะจ้างคุณก็ได้หรือบางทีตัวคุณเนี่ยก็อาจจะ ได้งานเพิ่มได้พูดง่ายๆนะ เจริญขึ้น มีแนวโน้มที่ว่าอัตราจะได้เงินเพิ่มขึ้นหรือได้เงินเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นหรือว่าได้เงินก้อน สำหรับราศีตุลพูดง่ายๆมีแต่ดีกับดีอ่ะ ทำในช่วงเดือนมีนากุมภามีนาเมษา ไปจนถึงเดือนพฤษภา หรืออาจจะไกลกว่านั้น โดยคร่าวๆนะครับผมจบไปแล้ว ใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมนะครับติดต่อมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 นะครับผมก็เป็นหมอดูลายมือพี่ซีและเป็นหมอดูโง่เฮงด้วยนะครับผมใครต้องการดูลายมือพี่ซีโง่เฮงกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 เป็น add friend นะครับผม ส่วนมีวิธีหนึ่งคือเป็น Line OA Line OA เป็นลิงก์ ก็ทักลิงก์มาได้ที่ Line OA นะครับผม Line OA เป็นลิงก์นะ มี2ช่องทางมี LINE tharush256 กับมี Line OA นะครับผมก็2ช่องทาง LINE tharush256 เป็น add friend add friend เป็นเพื่อนกันส่วน ลิงก์เนี่ยมันเป็นช่องทางธุรกิจ นะครับผมจะมารับได้ไม่จำกัดนะลิงก์นะครับผม ก็มีตรงเนี้ยผมดูลายมือให้ซีโง่เฮง3อย่างจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ หรือว่า จริงๆอะผมมีโอกาสการจบจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินีอุปถัมภ์เป็นหมอดูที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมทางด้านลายมือให้ซีโง่เฮงแล้วก็เป็น โค้ชที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยเป็นจบทางด้าน Neuro Linguistic Programming มานะครับผม ผมดูสดๆผ่านทางโทรไลน์เต็มที่ผ่านทางโทรไลน์นะครับผมก็ ผมดูแบบผ่านโทรแบบ speakerphone ผ่านทางโทรไลน์แบบคุยกันผ่านทางโทรไลน์นะครับผมไม่เหมือนหมอดูคนอื่นทั่วไปแน่นอน ผมแล้วก็มีแบบคือใครที่ต้องการมาที่สำนักงานขอ location ขอที่อยู่มาได้นะครับผมก็ที่สำนักงานแบบเห็นตัวกันเป็นๆแบบคุยตัวตัวกันเป็นๆจับมือคุยกันแบบคุยกันตัวตัวไปเลยที่สำนักงานขอ location ขอที่อยู่มาได้ถ้าหากใครต้องการมาที่สำนักงาน เห็นตัวกันเป็นเลยแบบลายมือพิซีโง่เฮงตัวเลขแบบชุดใหญ่ทั้งหมดแบบไฟกระพริบ นะครับผมหรือแบบธรรมดาก็ได้ถ้าแบบต้องการราคาย่อมเยาลงมาหน่อยลายมือพีซีประมาณชั่วโมงครึ่งถ้าเป็นแบบ VIP ก็ยาวๆกันมาเลยแบบลายมือเดี๋ยวแบบ VIP กับแบบธรรมดานะครับที่สำนักงาน ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆที่ส่งไปเรื่อยๆฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กดถูกใจวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ